ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ค่ะไลฟ์สร้อยค่ะสร้อยทองเคซอง สิบแปด เค มาหลายวันแล้วนะคะ ค่ะคุณแม่ไลฟ์ค่ะ ค่ะรีวิวค่ะ ค่ะคุณแม่ มีของสวยงามฝากค่ะช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ ทองเคนะคะ ค่ะเรียกว่าลายนี้ค่ะ ลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะจะมีหลายลายนะคะ ลายเม็ดมะยมค่ะมือคนแก่ค่ะโชว์หน่อยนะคะ มือคนแก่เหี่ยวหน่อยเด้อค่ะเป็นทองเคค่ะนี่เขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ค่ะนี่ค่ะ คุณแม่ใส่เนี่ยค่ะ คุณแม่ใส่เป็นลายเม็ดแตงค่ะ คุณแม่จะชอบลายเม็ดแตงค่ะ มันระแฟมันระยิบระยับค่ะ ลายเม็ดแตงค่ะ มันจะตัดลายนะคะ ค่ะเป็นสร้อยทองเคค่ะ ทอง สิบแปด เค นะคะ คุณแม่มีของตัวนี้มาเป็น สิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่คุณแม่ช่วงนั้นจะขายแต่ไหมค่ะ ผ้าไหมค่ะ ค่ะช่วงนี้ค่ะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ คุณแม่เอาทอง สิบแปด เค มาโชว์นะคะ โชว์ไปหลายวิวแล้วค่ะ ไปหลายวันเลยนะคะ ค่ะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ คุณแม่ขายมาค่ะ ค่ะทอง สิบแปด เค ค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะสวยค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ค่ะ ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะ ใส่แล้วค่ะ ความยาวสิบ ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สวมหัวได้นะคะ ตะขอนี่ก็ประทับตานะคะ ตะขอนี่อ่อนมากค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ ตะขอนิ่มค่ะ ค่ะของสวยของงามค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพทอง สิบแปด เค คุณแม่ได้มาจากไหน ค่ะ คุณแม่จะเล่ากำเนิดเกิดขึ้นให้ฟังค่ะ ค่ะของตัวนี้พ่อค้าเป็นคุณแม่ซื้อจากพ่อค้าอิตาลีค่ะ สิบห้า ปีคืนหลังที่เจอกันค่ะ แต่คุณแม่จะไม่เล่าค่ะ เจอกันตรงนี้สร้อยตรงไหนคะ ค่ะ เป็นทองอิตาลีค่ะ เป็นพ่อค้าอิตาลีขายนะคะ ค่ะ ทองพวกนี้ค่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทอง สิบแปด เค ค่ะ ทอง เค นะคะ
แต่ทอด
ครับ หนูมากับใครคะ
มามากับตา
มากับตา
แค่
คุณแม่แม่แม่ขายของค่ะ คุณยายมา มาหวัดดีลูกค้าก่อนลูกมาหวัดดีครับ คนเก่งคนสวยคนหล่อคนของแม่ครับค่ะ เห็นไหมคนหล่อครับ ครับคนหล่อของคุณยายครับ ค่ะ คุณแม่ขายค่ะ คุณยายขายทองเคค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายที่คุณแม่ใส่นะคะ เป็นเม็ดแตงค่ะ ขั้นมะยมเม็ดแตงค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ เอาไปเป็นของฝากของขวัญช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ สี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะราคาเส้นละไอสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าทองเคค่ะทอง สิบแปด เค ทองอิตาลีค่ะทองฝรั่งค่ะ ค่ะเขาจะเรียกว่าเนื้อทองฝรั่งนะคะค่ะทำไมคุณยายถึงขายถูกคุณแม่ถึงขายถูกค่ะคุณแม่เคยขายแบบนี้ค่ะแต่ลูกค้าเอาไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะช่วงนั้นคุณแม่คุณยายจะขายส่งอย่างเดียวเลยค่ะเป็นนั่งขายแล้วก็แจกเบอร์โทรค่ะ ค่ะส่งค่ะส่งตลอดเลยค่ะส่งทั่วไทยค่ะตอนนั้นไม่มีทางไลน์ค่ะตอนคุณแม่ขายสิบปีคืนหลังค่ะไม่มีออนไลน์ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซไม่มีไลน์ค่ะมีแต่แจกเบอร์โทรค่ะของดีเขาก็โทรตามค่ะ อันนี้ลายเม็ดแตงนะคะเขาเรียกว่าลายเม็ดแตงค่ะ ค่ะขั้นมะยมเม็ดแตงค่ะทอง สิบแปด เค นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่มีปัญหาต่อสุขภาพไม่แพ้ค่ะใส่แล้วไม่แพ้นะคะ ค่ะไม่คันไม่ดำตามรอบคอค่ะ ถ้าตัวไหนใส่แล้ว สองสาม วันคันตามรอบคอส่งคุณแม่ลักคืนค่ะคุณแม่บอกเลยค่ะส่งค่ะส่งของกลับคืนตีกลับเลยนะคะคุณแม่โอนเงินกลับคืนให้ค่ะ การันตีถึงขนาดนั้นค่ะถ้าของไม่ดีไม่เก็บไว้รักษาไว้ถึงสิบห้าปีค่ะ อ่าเขาเรียกทองเคค่ะค่ะลูกค้าไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะเอาไปต่อยอดได้ค่ะเอาไปต่อยอดนะคะเอาไปขายต่อค่ะเพราะว่าคุณแม่ส่งช่วงนั้นมีแต่ส่งค่ะพวกราชการเขาเอาไปขายค่ะคุณแม่บ้านก็ไปขายค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งให้ราคานี้เขาจะไปขายเส้นละเจ็ดแปดร้อยค่ะเป็นทองเคค่ะค่ะแล้วแต่จะขายได้นะคะ อันนี้ค่ะลายกระดูกงูนะคะ ค่ะกลมมากค่ะลายกระดูกงูแข็งแข็งกระดูกงูค่ะแข็งแรงมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายกระดูกงูจะเงามากเลยค่ะ ขาดเนื้อแน่นค่ะกระดูกงูนี่จะตันนะคะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทค่ะกระดูกงูมาแพงกว่าเพื่อนนะคะสี่ร้อยห้าสิบค่ะถ้าพวกนั้นสี่ร้อยถ้วนเนี่ยค่ะสี่ร้อยห้าสิบนะคะลายกระดูกงูนะคะ ค่ะท่านผู้ชายท่านจะเอาไปใส่ไปห้อยพระแขวนพระที่ไอ้หลวงปู่องค์ใหญ่ๆค่ะ ค่ะแนะนำกระดูกงูค่ะ กลมติ๊กเลยค่ะเนื้อแน่นมากค่ะลายกระดูกงูนะคะ
เลย
ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นลายกระดูกงูค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะลายกระดูกงูนะคะ ค่ะเป็นทองเคค่ะทองชุบแม่ลักก็มีค่ะแต่คุณแม่ลักจะ ไม่ค่อยเอามาแนะนำนะคะทองชุบค่ะ เพราะว่ามันใส่แล้วทองชุบนี่ค่ะมันมันการันตีไม่ได้เหมือนทองเคค่ะ ค่ะมันก็ลอกเหมือนกันนั่นแหละทองไอ้ทองชุบค่ะแต่คุณแม่ก็ไม่เคยเอามาออกนะคะคุณแม่มีค่ะถ้าคนไหนจะสั่งทองชุบคุณแม่ก็ สั่งมาค่ะเดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะค่ะนี่ลายค่ะเขาเรียกว่าลายกระดูกงูนะคะ ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวมหัวได้ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลาย ค่ะลายดอกมะพร้าวค่ะลายดอกหมากลายดอกมะพร้าวนะคะ ค่ะราคาเส้นละสี่ร้อยบาทเหมือนกันหนูถอยออกมาลูก
อืม
ครับ คนเก่งครับ บังคุณยายแล้วครับ ครับ บังคุณยายแล้วครับ อ่าอ่าคุณหนูอ่าเอาโชว์ตัวแล้วค่ะ ลูกกลับได้แล้วครับ ครับ ครับ คุณยายจะอันนี้ครับ อ่ะเอาโต๊ะมาขึ้นนะคะ ค่ะ หลานค่ะ หลานออกมา ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกหมากนะคะ ค่ะ เป็นลายดอกหมากลายนี้ค่ะ สวยค่ะ แล้วแต่ท่านจะเลือกลายไหนนะคะ อันนี้ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะ ยี่สิบสี่นิ้วค่ะ ลายดอกหมากก็ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะ ยี่สิบสี่นิ้วค่ะ ค่ะ ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ ลายดอกหมาก ลายดอกมะพร้าวค่ะ เรียกดอกมะพร้าวก็เรียกนะคะ ดอกหมากก็เรียกนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทนะคะ สวมหัวได้นะคะ ค่ะ มีหลายลายค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นราคาหนักสองบาทค่ะ ป้องขั้นโซ่ค่ะ ป้องขั้นโซ่สองบาทนะคะ สองบาทนี้อยู่ที่ราคาหกร้อยบาทค่ะ น้ำหนักสองบาทนะคะ ป้องขั้นโซ่นะคะ ค่ะ ท่านไหนอยากได้ป้องขั้นโซ่ก็บอกนะคะ ค่ะ เป็นทอง สิบแปดเค ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำ ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพ ใส่แล้วไม่คันคอค่ะ ท่านไหนจะเอาไปเป็นของฝากให้กับเพื่อนๆสนิทมิตรแท้ของเราแนะนำนะคะ ค่ะ เป็นของฝากช่วงปีใหม่ได้นะคะ ค่ะ ทองเคค่ะ ค่ะ บอกเพื่อนค่ะ บอกว่า ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวจะซื้อทองราคาเส้นละสี่หมื่นให้ค่ะ บอกเขาไปก่อนนะคะ ใส่ทองเคกับแม่ลักไปก่อนนะคะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ แม่ลักใส่ประจำไม่เคยถอดใส่อาบน้ำก็ไม่ต้องถอดนะคะ ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าอ่ะถูกน้ำค่ะ ของดีถูกน้ำยิ่งแววยิ่งใสค่ะ ใส่อาบน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องถอดนะคะ ค่ะ คุณแม่มีลายโชว์นะคะ ค่ะ อันนี้ผ่าหวายค่ะ ผ่าหวายเส้นนี้หนักสามบาทอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะ แข็งแรงค่ะ ท่านจะใส่ห้อยพระห้อยจี้พระนะคะ ค่ะ จะเป็นลายนี้ค่ะ ลายผ่าหวายค่ะ หนักสามบาทค่ะ อันนี้หนักสองบาทนะคะ สองบาทอยู่ที่หกร้อยถ้วนค่ะ ถ้าสามบาทอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะคะ อ่า ลายนี้อยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ผ่าหวายค่ะ ค่ะ เป็นสีท่านไอเป็นสีทองเคนะคะ ค่ะ ทอง สิบแปดเค ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่แล้วไม่ดำไม่เขียวไม่ขึ้นเขียวขึ้นตามรอบคอนะคะ ไม่ ค่ะ ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ค่ะ ไม่คันด้วยค่ะ ค่ะ การันตีได้ค่ะ เป็นปีนะคะ ใส่ได้เป็นปีสองปีค่ะ อันนี้ลายผ่าหวายเล็กค่ะ หนึ่งบาทนะคะ ลายผ่าหวายเล็กนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ ท่านชอบลายผ่าหวายเล็กก็โทรทักโทรแจ้งมาค่ะ นี่ผ่าหวายเล็กนะคะ ค่ะ สวมหัวได้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะ ผ่าหวายเล็กนะคะ ค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อยู่ที่ค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ลายผ่าหวาย ตะขอนี่ก็นิ่มนะคะ ตะขอไม่แข็งนะคะ ของดีค่ะ ตะขอไม่แข็งค่ะ เวลาจับออกไอ เวลาเรา เราใส่ค่ะ ไม่ต้องไปง้างที่ตะขอนะคะ ค่ะ สวมหัวได้ค่ะ ถอดค่ะ ค่ะ อาบน้ำได้เลยค่ะ ใส่อาบน้ำเลยนะคะ อันนี้เม็ดมะยมเส้นใหญ่ค่ะ เม็ดมะยมเส้นใหญ่ก็ราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นเม็ดมะยมเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะต่อคุณแม่จะต่อต่อ ค่ะต่อสร้อยสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะนี้ค่ะเป็นลายเม็ดมะยมสิบแปดนิ้วค่ะ ค่ะเม็ดมะยมสิบแปดนิ้วค่ะสวมหัวไม่ได้นะคะสำหรับลูกๆหลานๆค่ะท่านถ้าไม่ชอบยาวก็ใส่สิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ขายทองเคค่ะไม่ดำไม่ลอกไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะ ใส่แล้วดีค่ะค่ะทำกำไรได้ดีมากค่ะจะเราจะทำรายได้นะคะ ค่ะซื้อไปขายกับคุณแม่เลยค่ะซื้อไปขายต่อนะคะเพราะว่าคุณแม่แต่ก่อนมีแต่ส่งเดี๋ยวนี้ คุณแม่มีช่อง YouTube ของตัวเองแล้วค่ะคุณแม่ออกทางช่อง YouTube นะคะอันนี้ลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะมะยมนิยมชมชอบค่ะซื้อเป็นของขวัญให้กับ คนที่เรารักเราชอบนะคะค่ะญาติเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราค่ะ ฝากทองเคก็เป็นกำลังใจแล้วค่ะสวยค่ะทองเคยิ่งใส่สวยนะคะเป็นทองฝรั่งค่ะเขาเรียกทองฝรั่งค่ะค่ะของแม่รักนี่ไม่เคยถอดนะคะ ค่ะราคาเส้นนี้ค่ะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะราคาความยาวสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะสิบแปดนิ้วเส้นละสองร้อยบาทค่ะ อันนี้ไอผ่านไปแล้วค่ะลายเม็ดมะยมสิบแปดนิ้วค่ะ อันนี้ลายไข่ปลาค่ะ ค่ะไข่ปลาสิบแปดนิ้วนะคะอ่าไข่ปลาจะไม่มีไอไม่มีห่วงค่ะไข่ปลาจะเป็นลายตันเลยนะคะ
อุ้ย
ค่ะราคาอยู่ที่
คือสิ้นนี่ไปเข้าเท่าไหร่นี่
หกไอสองร้อยบาทค่ะ
อ่าแบ่งกันคนละครึ่ง
ค่ะสองร้อยบาทนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ
เนี่ยหาอยู่ไม่ใส่ ออกมาพอดี
อันนี้ลายไข่ปลาค่ะเป็นทองเคนะคะทอง สิบแปดเค ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะยิ่งใส่ยิ่งสวยสวยทนสวยนานค่ะท่านอยากได้เอาไป ค่ะเอาไปต่อยอดนะคะค่ะสั่งกับแม่รักเลยนะคะไปต่อยอดคุยกันได้ค่ะคุยกันหลังไมค์ได้นะคะท่านจะไปต่อยอดนะคะ อันนี้ค่ะโซ่ค่ะเป็นลายโซ่คอสกิดจิ๋วนะคะท่านไหนที่ชอบลายจิ๋วนะคะ
จิ๋ว จุ๊จิ๋ว
ค่ะเป็นโซ่คอสกิดจิ๋วค่ะนี่ค่ะสวยงามมากระยิบระยับมากเลยค่ะจิ๋วค่ะ ค่ะนี่ก็ความยาวสิบแปดนิ้วนะคะสองร้อยบาทค่ะลายจิ๋วนะคะ
จิ๋วจิ๋ว
ค่ะสวยค่ะดูค่ะเขาขึ้นเงานะคะระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะให้ลูกให้หลานใส่ก็ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะมันจะมีมีมีสิบแปดนิ้วค่ะอันนี้โซ่ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าโซ่ขั้นป้องนะคะค่ะสิบแปดนิ้วนะคะโซ่ขั้นป้องค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมนะคะให้เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสองร้อยบาทนะคะ ค่ะเอาไปต่อยอดได้นะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะให้ลูกค้าเดินหาเลยค่ะแถวแถว ทั่วค่ะทั่วอีสานค่ะคุณแม่การันตีนะคะทั่วอีสานเลยนะคะ ค่ะคุณแม่การันตีมากค่ะ ไม่มีค่ะไปหาเลยค่ะเพราะว่าลูกค้านี้ คุณแม่จะปิดความลับค่ะลูกค้านี้ เขาเคยไปแล้วค่ะเขาซื้อจากคุณแม่นี่แหละไปขายเขาบอกว่าเขาไปเดินหาแถว แถวมุกดาหารค่ะชายแดนมุกดาหาร ค่ะและก็ชายแดนที่เขมรไม่มีนะคะ คุณแม่ไปขายที่ ที่ช่องจอมค่ะ คุณแม่ไปเปิดเปิดโต๊ะขาย เขาได้มาไล่คุณแม่ค่ะ คนที่เขาตั้งร้านเขาขายไม่ได้ค่ะเขาบอกว่าของคุณแม่มาจากไหนมันถึงมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเหมือนทองฝรั่งเลยค่ะ อันนี้ก็สิบแปดนิ้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะเขาเรียกว่า เป็นเป็นแบรนด์ขั้นตุ่มค่ะแบรนด์ขั้นตุ่มระยิบระยับมากเลยนะคะ ค่ะแบรนด์ขั้นตุ่มค่ะสิบแปดนิ้วนะคะให้ลูกให้หลานใส่นะคะระยิบระยับมากสวยมากเลยค่ะใส่อาบน้ำเลยค่ะไม่ต้องถอดนะคะ ค่ะไม่แพ้ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะไม่แพ้ไม่มีคันค่ะ
มันตัวน้อยมันตัวน้อย
ค่ะตัวน้อยครับลูกหลานนานค่ะค่ะเรียกว่าลายแบรนด์ขั้นตุ่มนะคะ อันนี้โซ่คอสกรีดขั้นตุ่มนะคะจะมีหลายลายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทเนี่ยค่ะอันนี้โซ่คอสกรีดขั้นตุ่มนะคะเป็นทองเคนะคะ ค่ะใส่แล้วค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะไม่ดำไม่ลอกไม่คันนะคะ ท่านจะไปต่อยอดได้นะคะ เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากร้านตรงไหนดอกเขาซื้อมาจากประเทศ
แต่มันคืออะไร มันคือ
เขาไปทำงานที่เมืองนอกเขาซื้อมาเส้นละหกพันบาท มันเหมือนคุณของคุณแม่เด้เลยค่ะเส้นละหกพันบาทเขาขายอยู่ในร้านเขาขายได้ราคาสูงแต่คุณแม่ขายแค่สองร้อยบาทค่ะ ค่ะตัวเดียวกันค่ะ ค่ะเขาไม่เห็นแล้วค่ะเขาไม่เห็นคุณแม่ขายแล้วเขาเสียดายมากแต่เขาไปทำงานเมืองนอกค่ะเขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีค่ะเขาซื้อมาเส้นละห้าหกพันค่ะ ค่ะนี่ก็มีมีหลายนะคะ อ่านี่ก็ลายขาตั๊กแตนค่ะ ค่ะท่านจะไปให้ลูกให้หลานแบบลูกหลานผู้ชายใส่ก็ได้นะคะลายค่ะลายขาตั๊กแตนค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสองร้อยบาทนะคะสิบแปดนิ้วนะคะ ค่ะเส้นละสองร้อยบาทค่ะสิบแปดนิ้วค่ะการันตีได้ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่คันไม่แพ้ค่ะ ถ้าของไม่ดีคุณแม่จะไม่เก็บรักษาไว้นานถึงสิบห้าปีค่ะไม่ใช่คุณแม่ เพิ่งมีเพิ่งเอามาขายนะคะจนคุณแม่การันตีได้รู้จักที่ไปที่มาของพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทค่ะเอาไปต่อยอดได้นะคะช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เส้นละสองร้อยบาทนะคะความยาวสิบแปดนิ้วนะคะไม่สวมหัวไม่ได้นะคะ นะหนูหนูหนูเดี๋ยวคุณยายเอาออกกันลูกก่อน ค่ะมีสร้อยเด็กนะคะ ค่ะนี่ข้อสร้อยเด็กนะก็ค่ะมีตุ่มตุ่มแบนนะคะ ค่ะตุ่มขั้นตุ่มแบนค่ะเขาเรียกว่าขั้นตุ่มแบนนะคะถ้าทักมานะคะ ค่ะลูกหลานประมาณขวบสองขวบนะคะใส่ไม่คันไม่ดำนะคะ ถ้าเป็นงานชุดสร้อยพวกนี้ค่ะของหลานนะคะจะมีสร้อยคอด้วยเออสร้อยข้อมือด้วยค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยขายค่ะ
น้อย
เคยขายเด็กคนนั้นใส่ไปให้ลูกให้หลานใส่นี่ค่ะ มันจะไม่คันนะคะไม่ไม่ต้องค่ะค่ะอันนี้ค่ะเป็น
เจอน้อยเจอน้อยนิดเดียว
เป็นสร้อยข้อมือนะคะ
มันเจอน้อย
ค่ะสร้อยข้อมือพร้อมชุดเนี่ยค่ะถ้าชุดเด็กสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะจะขายชุดละสองร้อยบาทนะคะเส้นนี้ก็ร้อยบาทนะคะและสร้อยข้อมือก็ร้อยบาทนะคะเป็นลายเม็ดมะยมนะคะเป็นชุดของเด็กประมาณขวบสองขวบนะคะ ค่ะคุณแม่เคยขายค่ะคุณแม่ก็เลยเอามาค่ะเพราะว่างานพวกนี้ค่ะบางคนเขาก็ไปให้ลูกให้หลานค่ะเด็กขวบสองขวบนะคะใส่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเป็นชุดค่ะชุดสร้อยข้อมือด้วยค่ะถ้าของเด็กนะคะชุดละสองร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นของเด็กนี่ค่ะ ค่ะมี ค่ะมีสร้อยสร้อยข้อมือด้วยค่ะของผู้ใหญ่ค่ะเป็นเม็ดมะยมแต่มีแต่เม็ดมะยมนะคะความยาวสิบเจ็ดไอสิบเจ็ดเซนนะคะ ค่ะยาวสิบเจ็ดเซนค่ะพวกนี้ค่ะถ้าคนตัวจ่อยตัวเล็กก็ ตะขอเข้าไอสอดเข้าไปในที่ล็อกของเขานะคะมันมีล็อกอยู่ค่ะสอดเข้าไปก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเส้นละ ค่ะเส้นละสองร้อยบาทนะคะ เอาเอาค่ะค่ะคุณแม่พูดพูดผิดนะคะอ่าสร้อยข้อมือเส้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือร้อยห้าสิบแต่สร้อยสองร้อยค่ะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือก็มีนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือนี่ค่ะเป็นนี่ค่ะลายลายดอกหมากค่ะมีลายดอกหมากด้วยนะคะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือค่ะความยาวสิบเจ็ดเซนนะคะคนตัวอ้วนตัวจ่อยตัวผอมใส่ได้ค่ะ
ได้ เจเนี่ย
ค่ะนี่ลายนี่ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกสร้อยดอกหมากค่ะ
มันจะวุน
ค่ะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีเลสด้วยค่ะอ่ะหนูหนูจะถามลูกมีเลสค่ะ
นี่เลย
ค่ะเลสนี่ค่ะนี่ค่ะเลสแขนนะคะ
นี่
ค่ะเป็นเลสค่ะนี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะความยาวสิบเจ็ดไอสิบเจ็ดเซนนะคะ ค่ะความยาวของเลสนะคะสิบเจ็ดเซนอย่าทำลูกอย่าทำค่ะความยาวสิบเจ็ดเซนค่ะเป็นเลสนะคะสวยค่ะลูกค้าเห็นลูกค้าถามหาคุณแม่เลยเอามาค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นทอง สิบแปดเค นะคะ ค่ะเลสพวกนี้ค่ะเส้นราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ค่ะอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะเลสค่ะ ค่ะถ้าเลสยาวนี่ค่ะอยู่ที่สามร้อยนะคะเลสใหญ่นะคะมันจะมีเลสใหญ่แล้วค่ะเส้นใหญ่และเส้นเล็กค่ะ ค่ะนี่ความยาวอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะคะ ค่ะเลสแขนค่ะอันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันจะมี อันนี้ด้วยนะคะ ลงยาค่ะข้อมือลงยาค่ะ
ยาดุนยา
ค่ะความยาวสิบเจ็ดเซนนะคะข้อมือลงยาค่ะ ค่ะสวยนะคะข้อมือลงยานี้สวยงามมากค่ะ ค่ะแต่ไม่มีสร้อยนะคะมีแต่ข้อมือค่ะ ค่ะข้อมือสวยนะคะข้อมือข้อมือลงยาค่ะ ค่ะข้อมือลงยาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะอันตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะลงยาตุ่มใหญ่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะเพราะว่าลงยานี่จะแพงนะคะเพราะว่ามันเขาได้แกะลายค่ะ ค่ะลงยาสิบเจ็ดเซนนะคะความยาวสิบเจ็ดเซนข้อมือลงยาสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะสร้อยข้อมือลงยาค่ะ ค่ะนี่ข้อแบบเป็นรูปหัวใจก็มีนะคะมีสร้อยข้อมือรูปหัวใจนะคะ ค่ะเอาไปฝากเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ก็โอเคนะคะค่ะนี่ก็ความยาวสิบเจ็ดเซนนะคะอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบค่ะข้อมือลงยานะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ และคุณแม่มีกำไลด้วยนะคะ ค่ะกำไลค่ะกำไลนี่ค่ะเป็นกำไลอันนี้นะคะ
แม่ชอบมันหล่น
ครับค่ะ ค่ะนี่ขอกำไลทองเคนะครับครับอย่าพูดอย่าพูด
แม่ชอบมันหล่น
ค่ะนี่กำไลทองเคนะคะ ค่ะเป็นทอง สิบแปด เค ค่ะความอยู่ที่หน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเซนนะคะไอห้าสิบเจ็ดค่ะความกว้างนะคะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นหน้าพลอยนะคะ ค่ะห้าหน้าพลอยค่ะ อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะอันนี้นะคะอันเดียวนะคะสามร้อยบาทถ้าคู่นี้หกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นกำไลหน้าพลอยค่ะ ค่ะอันวงละสามร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นหน้าพลอยค่ะนี่กำไลนะคะ ค่ะมันจะมีกำไลหน้าพลอยคุณแม่เอามาอยู่ที่สองแบบค่ะแต่ว่ามีเยอะค่ะแต่คุณแม่ก็ชอบแบบเรียบๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะนี่ก็หน้าพลอยอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะสวยค่ะ คนไหนค้าขายอยากค้าขายดีกำไรมีดีมีกำไรก็ใส่กำไลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่อันละสามร้อยบาทนะคะ อันเดียวสามร้อยคู่นี้หกร้อยบาทนะคะถ้าจะใส่เป็นคู่นะคะ ค่ะเป็นเนื้อไอเป็นเนื้อทองเคค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคาอันละสามร้อยบาทนะคะ
เอาเอาไว้ตรงไหน
ค่ะเดี๋ยวมีกำไรเกลี้ยงค่ะ
แม่ทำไว้ตรงไหน
ค่ะไอ้กำไรเกลี้ยงค่ะมันจะนี่ค่ะมีกำไรเกลี้ยงค่ะ พี เค ไอของเคนะคะทองเคค่ะ ค่ะนี่กำไรเกลี้ยงค่ะสวยงามมากค่ะถ้าทนไหนสนใจอยากมีพลอยหรือเกลี้ยงก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะอันละสองร้อยบาทนะคะ คู่นี้ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ มันจะมีหน้าห้าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะนี่ค่ะห้าสิบเจ็ดค่ะห้าสิบเจ็ดสำหรับเหมือนคุณแม่นะคะ คนรุ่นตัวอวบตัวอ้วนคุณแม่ใส่ห้าสิบเจ็ดค่ะ คุณแม่ใส่ได้นะคะ ถ้าหกสิบจะเป็นสาวอวบสาวใหญ่นะคะ คนอ้วนคนใหญ่นะคะห้าสิบเจ็ดนะคะ พิธีกดนะคะ ค่ะตรงที่มีรอยต่อน็อตแบบนี้ค่ะ อย่ากดนะคะ ค่ะจะให้กดค่ะกดใส่เวลากดใส่ค่ะ มันจะมีสองรอยต่อนะคะ รอยต่อเกลี้ยงค่ะ และนอรอยต่อแบบน็อตนะคะ ตรงที่เป็นน็อตนี่ค่ะ เขาจะดึงไว้ค่ะ อย่ากดนะคะ กดที่ตรงเกลี้ยงค่ะ ค่ะ แม่มือนิ้วโป้งค่ะ กดลงข้างล่างนะคะ ค่ะ แล้วก็สวมใส่เลยค่ะ ค่ะ ใส่ได้ค่ะ ค่ะ ใส่ง่ายค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ก็ใส่พอดีค่ะ ค่ะห้าสิบเจ็ดค่ะ วงกว้างห้าสิบเจ็ดรุ่น ค่ะ คุณแม่น้ำหนักอยู่ที่หกสิบสามค่ะ หกสิบสาม นี่ค่ะ ใส่ได้ค่ะ ใส่พอดีค่ะ ค่ะ ถ้าชอบวงใหญ่วงกว้างก็เอาไซส์หกสิบค่ะ อันนี้ไซส์ห้าสิบเจ็ดนะคะ คุณแม่ใส่ไซส์ห้าสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักค่ะ อันละสองร้อยบาทค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นกำไลเกลี้ยงค่ะ ถอดเวลาถอดก็กดลงข้างล่างค่ะ มือกดลงข้างล่างนะคะ ค่ะ กดลงอย่างเดียวค่ะ เวลาเราง้างออกไปนานเข้าค่ะ ค่ะ เราจะดีดออกขยายออกดึงออกไปนี้ได้นะคะ ดึงออกได้ค่ะ มันนิ่มค่ะ ค่ะ กำไลเกลี้ยงค่ะ กำไลทองเคนะคะ สองร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 คุณยายที่มา ค่ะ เป็นกำไลค่ะ กำไลก็มีค่ะ ต่างหูก็มีนะคะ ค่ะ ต่างหูขจรนี่ค่ะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ต่างหูขจรนี่ค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นทองเคค่ะ เป็นขจรค่ะ ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ขายแต่ทองไอต่างหูขจรนะคะ คนโบราณค่ะ คนสุรินทร์คนโบราณชอบใส่ขจรนะคะ ค่ะ เป็นขจรค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นทองเคค่ะ เรียบๆค่ะ
เออ
ค่ะ ต่างหูนี่ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ ต่างหูนี่ค่ะ มี มีเยอะอยู่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
ทำดู
ต่างหูค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็จะยกให้ดูเป็นอย่างๆนะคะ เป็นขจรค่ะ ขจรก็มีแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อยู่ที่อันหนึ่งนะคะ ถ้าทักมาบอกว่า ค่ะ หมายเลขหนึ่งค่ะ จะบอกว่าเลขหนึ่งนะคะ
อาเธออาไม่เธอ
เดี๋ยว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 อย่าหนูอย่าพูดลูก ค่ะ ต่างหูเนี่ยค่ะ เป็นต่างหูทองเคนะคะ ค่ะ ไม่คันไม่แพ้ใส่แล้วไม่มีการว่าหูบวมหูคันหูแพ้นะคะ เพราะมันเป็นทองเคมันไม่แพ้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งนะคะ คู่ละร้อยห้าสิบนะคะ เกลี้ยงนะคะ ค่ะ ต่างหูเกลี้ยงค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าทักมาบอกว่าหนึ่งค่ะ ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่างหูเกลี้ยงหมายเลขสอง หมายเลขสองจะวงแคบเข้าไปหน่อยนะคะ ถ้าคนไหนไม่ชอบใหญ่ชอบ ชอบตุ้มหูใหญ่ต่างหูใหญ่ก็โทรทักคุณแม่บอกว่า ไอ้เกลี้ยงค่ะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองค่ะ เป็นต่างหูไอ้ทองเคนะคะ ค่ะ บอกว่าเกลี้ยงค่ะ ค่ะ อันดับสามค่ะ หมายเลขสามเป็นลายนะคะ ตัดลายนะคะ ค่ะ คู่ละร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถ้าทักมาบอกว่าอันดับสาม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ให้หนูหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะคนไหนที่อันนี้ก็ให้ add ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ คุณที่ขายดีวันนี้ค่ะ คุณยอดฮิตอยู่วันนี้ก็คือเป็นต่างหูเกี้ยงแล้วก็เป็น เป็นขจรค่ะ อันนี้อันดับสี่นะคะ ค่ะ หน้าพลอยค่ะ อันดับสี่นะคะ หมายเลขสี่หน้าพลอยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นหน้าพลอยหมายเลขสี่ค่ะ ค่ะ หมายเลขห้าค่ะ ค่ะ หมายเลขห้าจะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ เป็นหน้าพลอยค่ะ ต่างหูนะคะ ราคาคู่ละร้อยห้าสิบบาท เป็นของ พี เค ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ อันดับ ค่ะ อันดับหกค่ะ ก็เป็นโบค่ะ เป็นรูปโบนะคะ ต่างหูนะคะ เป็นรูปโบค่ะ อันดับหก อันดับเจ็ด หน้าชาแนลค่ะ <coughs> ค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขเจ็ดคือชาแนลนะคะ ค่ะ ต่างหูต้องทักมาบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ ค่ะ นี่เจ็ดชาแนลค่ะ ค่ะ เป็นทองเคนะคะ ค่ะ หน้าชาแนลค่ะ อันดับเจ็ดนะคะ เป็นพลอยขาวค่ะ ค่ะ มีพลอยขาวนะคะ ค่ะ หน้าชาแนลค่ะ อันดับเจ็ดค่ะ ค่ะ อันดับแปดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หยดน้ำค่ะ ค่ะ เป็นหยดน้ำนะคะ หยดน้ำใบโพค่ะ หยดใบโพค่ะ ค่ะ ทัดทั้งมาค่ะ อันดับเจ็ด อันดับแปดนะคะ ค่ะ อันดับเก้าค่ะ ไอลายโบค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ต่างหูค่ะ คุณแม่จะไม่เอามาเยอะค่ะ พวกต่างหูเนี่ยค่ะ ค่ะ เอามาบอกว่าลูกค้าโทร โทรทักบอกว่ามีต่างหูด้วยไหมมีค่ะ คุณแม่มีจะมีทุกอย่างนั่นแหละ ค่ะ เห็นไหมคุณแม่ขายแต่ทองเคค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ใส่ออกการออกงานออกบุญก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ เอาให้เพื่อนค่ะ ช่วงปีใหม่นะคะ เป็นของฝากของขวัญให้เพื่อนนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอด บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ